พวงนี้มีทั้งหมดหกลูกนะครับ แต่ว่าเราจะเลือกลูกที่ดีที่สุดไว้ลูกเดียวนะครับ ที่เหลือเราจะตัดออกหมดเลยนะครับ เราไปทำการตัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดออกหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องการแค่ลูกเดียวนะครับ ต้องการลูกที่ดีที่สุดนะครับ ผมก็จะดูก่อนว่าลูกไหน ก็ผมเลือกลูกนี้นะครับ เพราะว่าลูกนี้จะมีรอยแมลงนิดนึง ผมก็จะตัดออกเลยนะครับ ตัดทิ้งหมดเลยนะครับ อะไรที่เขากำลังเป็นดอกก็ตัดทิ้งเลยนะครับ ให้เหลือลูกเดียวแบบนี้เลยนะครับ เอาเดี๋ยวผมจะทำการห่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าผมจะห่อแบบไหนนะครับ แล้วก็ใช้อะไรห่อนะครับ อันนี้ก็เป็นถุงห่อนะครับ ไว้สำหรับห่อขนุนกันแมลงนะครับ ศัตรูพืชของขนุนที่น่ากลัวที่สุดก็คือหนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับ เขาจะมาวางไข่อยู่ที่ขั้วตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ถุงคลุมไว้นะครับ ใส่ส่วนไปเลยนะครับ แล้วก็ทำการมัดปากให้แน่นนะครับ มัดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือต้องมัดที่ขั้วให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็โยงไว้ที่กิ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เขาช่วยรับน้ำหนักนะครับ เวลาลูกเขาใหญ่นะครับ ถุงนี้ก็มีขนาดประมาณ ยี่สิบ โลนะครับ ถ้าขนุนใหญ่ประมาณ ยี่สิบ โลก็สามารถที่จะขยายอยู่ในถุงนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการห่อขนุนของผมนะครับก็จบแล้วนะครับ วิธีการห่อขนุนฉบับแบบฟาร์มฮักนางิ้วนะครับ อันนี้ผมก็ทำการทดลองเองอ่านะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าที่อื่นทำยังไงนะครับ แต่ว่าของผมทำแบบนี้แล้วอ่าเรื่องพวกศัตรูพืชก็จะน้อยลงนะครับ ก็อ่าตัวขนุนก็จะไม่ถูกหนอนเจาะนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย